สวัสดีครับผม สวัสดีครับนานาทุกท่าน วันนี้ผมมา ออกไม้ครับผม ออกไม้หาหนูอีกแล้ว กับเหงื่อขีดไต้ครับผม เหงื่อขีดไต้แล้วก็มีนี่ครับ มีน้ำหอมเนี่ยนานาเพิ่นแนะนำมาครับ แล้วก็เอาตอกมานำครับ มาสั่นเพื่อมันหมาน แล้วก็จะมีกับ ไอ้มีกรงอยู่สี่สี่กรงครับผม กับเหล็กนี่สิบอันครับ กับเหล็กสิบอัน แล้วก็จะมีบ่วงนำครับ บ่วงนี่ผมเอามาเผื่อไว้ครับผม เดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับ ว่ามันสิหมานบ่ ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันอยู่หมายครับผม วันนี้มาผู้เดียวครับ ทีมงานบ่ได้มานำครับผม ก็สิมีว่าสิเสริมปอกเขาเนี่ยครับจัก กองสองกองนี่ดอก เดี๋ยวไปรอลุ้นกันอยู่หมายครับผม ติดตามครับติดตาม ครับเพื่อนๆนั่นนะ ตรงนี้ผมเห็น คล้องมันครับ มันเป็นไอ้ห้อยเก่ามันเดี๋ยวผมใส่ไว้นะ หลังแรกครับ หลังแรกแหกมัน หลังแรกแหกมันตรงนี้ก็ว่าที่กอก ห้วยห้ำไว้นำครับผม มันนี้ก็ มาผู้เดียวก็สิอาจจะอยู่ เลิกอยู่ดอกครับฮอดพุ่นละ หกทุ่มตีนหกไอ้ห้าทุ่มหกทุ่มหมดแล้วครับก่อนสิเมื่อ ลองเหยื่อสูตรใหม่ครับ ลองเหยื่อสูตรใหม่ของเราว่าจะเป็นอย่างไรครับผม ครับ แล้วก็หน้าหน้าหน้าเพิ่นแนะนำว่าให้ฉีดสองเทื่อครับผม นะครับสองครั้งลองมึงครับผม ลองดูลองดู หมานหรือสิบ่หมาน ครับ เนี่ย ครับผมก็ใส่ไว้แล้วไว้เอาห้ำกรอกไว้นะครับกรอกไว้ข้างๆกันนี่แหละ ว่ามันสิเข้าห้ำเลย <laughs> หรือเข้ากลับก็บ่แน่ใจครับ ครับผมไปต่อครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่เลาะไปเรื่อยๆครับผม ใส่เลาะไป พุ่นแหละเดี๋ยว จากเวลาตอนยามมันครับ ตอนยามก่อนมา เบิ่งกันครับว่ามันสิมานให้บ่ ไปพี่น้อง เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนมันสิเดึกก่อนครับผมมันค่ำเลยล่ะมันสิเดึกก่อน ไปครับ ครับนั่นนะ มันมีคลองอยู่ตรงนี้ครับผม คลองงามๆเลยครับ นี่ครับมันบูขึ้นมานี่เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ตรงนี้แหละครับผม แล้วเราก็ใส่ไว้เลยนะ เผื่อหนูมันมาก็จะ วิ่งเข้ามาติดบ่วงเราหรือเปล่าก็ไม่ยังไม่รู้นะ เอาครับผมใส่ไว้ก่อนครับ อ่า นี่บ่วงลังแรกครับใส่ลังแรกเห็นคลองมันงามก็เลยใส่ไว้ครับผม ไปติดตามต่อครับผม นี่ครับผมกรงลังแรกผมก็ใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ไว้ตรงคลองมันมาพอดีครับ แต่คลองตรงนี้มันมาแล้วมันเลี้ยวผมก็ใส่ไว้ปากปากคลองพอดี ครับกรงลังแรกครับผม กรงผมว่าที่ใส่ไว้นี่เบิดเลยมันเป็นปลาปลาหนูอยู่ครับ ใส่ไว้ มีกรงอยู่สี่หลังที่ใส่ไว้นี่เห็นเบิดเลยขี้ข้านถือครับผม เฉียวตะกับกระบวงไปทั้งอื่นครับ ไปรอรุ่นกันครับผม ครับพี่น้อง นกเขาชวาสองตัวครับแต่เมื่อกี้บินออกไปตัวหนึ่งแล้ว สองตัวนี้บ่ตื่นเลยครับผม ผมบูป้าบอกคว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 กก็บ่บ่บ่ตื่น <laughs> นกเขาชวาครับผมนกเขาชวา สวยๆครับ ครับบรรยากาศครับ อยากเบอร์เนี่ยยามคืน ครับนกเขาชวา นี่แหละครับแล้ววันนี้ผมก็จะใส่ บ่วงอยู่ข้างล่างนี่แหละครับ แถวนี้มันก็มีห้อย นะครับ มันมีห้อยหนูกัดหญ้าอยู่ เดี๋ยวเบิ่งขี่กับตัวบ่ค่อยใหญ่ดอกครับตัวเท่าๆนี่แหละ เดี๋ยวผมจะใส่กลับไปครับผมกลับเหล็กหลังที่สามครับ กลับเหล็กมาสี่หลังมานี่ใส่หลังที่สามไว้ แถวนี้ห้อยกัดหญ้าหลายอยู่ครับ ลองเบิ่งเหงือใหม่มันจะเป็นยังไง ครับ เดี๋ยวไปลองกันครับผมบัดนี้เราไป เบิ่งเลาะเบิ่งบ่วงรอบรอบแรกแล้ว บ่คือครับเดี๋ยวมื้อเช้ากันมาลุ้นกันใหม่ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับ กับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ห้อยเฮาหยังเนาะ มื้อนี้มากู้บ่วงครับผม มากู้บ่วงตอนเช้ากันนะ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันครับว่าสิมีโตบ่ครับมื้อนี้ ไป ไปรอชมครับผม หลังแรกนี่เป็นอะไร เป็นบ่วงนะ บ่วงก็เหมือนเดิมครับผม ไปหลังต่อไปครับ ตื่นครับพี่น้องว่าเป็นหนู หนูไม่วิ่งเลยนะ นี่ครับห้อยกัดกับใหม่ๆเลยครับผม รอยกัดใหม่ๆเลยนะ นะครับ แต่ผมก็มาใส่ทับไว้แหละ <laughs> บริเวณนี้เก่าครับ ไปไปต่อ ครับผม ผมเห็นอะไรอยู่ตรงนี้ครับ ดินขยึกขยึกอยู่โอ้พี่น้อง นี่ครับคลองนี่ครับ คลองที่ผมมาใส่ หลังแรกเลย บักไงครับบักไง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว ครับ ใส่งามๆเลยครับผม นะครับ ใส่งามๆใส่งามๆมาแต้มแรกแล้วครับผม โอ้ มาแล้วมาแล้วมามาแล้วครับผมพี่น้อง มามาหนึ่งแต้มแล้วครับ มามาหนึ่งแต้ม กับบ่วงลวดครับผม นี่ครับหูมันอยู่นี่ ตรงนี้ผมก็กอกห้ำไว้เมื่อคืนนี่โอ้ ห้ำก็กินครับผม กินลำด้วยแล้วก็ใส่ ใส่กับไว้ตรงนี้กับบ่มีห้อยครับผม แสดงว่ามันมากินห้ำแล้วมันก็สิกลับ กลับโง่ขึ้นไปทางเก่ามันนี่หูมันครับ ดูมันอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มาหนึ่งแต้มนะ ครับผม นะพอจัดการครับไปต่อครับผมมาแล้ว ครับเบิ่งกลับเฮาครับผม เป็นอย่างไรโอ้ ไม่มีอะไรสูนเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็น กรงเหล็กครับ กรงเหล็กหลังที่สองของเรา ยังเหมือนเดิมอยู่ครับผม หลังแรกก็คือเก่าหลังที่สองก็คือเก่าครับผม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะ ผมก็จะเอาไว้ตรงนี้ก่อนครับ กับสอง แล้วก็ กับดักสองแล้วก็ กับเหล็กสามแล้วครับ ยังเหมือนเดิมเลย มาเซตบ่วงครับผม ไปต่อครับผม ครับผม นี่แหละครับ ชีวิตอีสานบ้านเฮาก็สิประมาณนี้ครับ เช้ามาก็มาเอาเฟืองเอาหยังให้งัวครับผม น้าๆเพิ่นก็เอางัวมาเลี้ยงนำเพิ่นก็มาหาฟางไปให้งัวครับ นี่ก็สายแล้ว ไปขอกู้บ่วงกันต่อครับ ครับผม มาเบิ่งจุดนี้ครับ เมื่อคืนหนูมันแล่นควกบักแฮงหนึ่ง ผมก็ใส่ กับเหล็กไว้หลังหนึ่งครับ แล้วก็ห้อยห้ำไว้ห้อยห้ำผมก็เบิ่งรอบเดียวครับผม มาเบิ่งแค่รอบเดียวกลับมันดึก ลำเราเป็นยังไงกันบ้าง ลำเราก็ห้อยไว้ตรงนี้นะ โอ้ ครับอยู่ตั้งไหนนะ ครับมีห้อยกินครับ มีห้อยกินห้ำครับผม รอยกินลำอยู่นะ แล้วกับเหล็กเราเป็นจังไดบ้างนะ กับเหล็กเราก็เหมือนเดิมครับผม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผม ไม่มีอย่างเปลี่ยนแปลงเลย แถวผม บ่ บ่คุ้นบ่ครับบ่คุ้นกับกินนี่บ่หรือจังไดหนอ ครับมาเบิ่งจุดนี้ครับผม เป็นอย่างไรกันบ้าง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อ้าว <laughs> คือเป็นเส้นนี้ครับ พอมีพี่น้อง ตัวนี้ผมมื้อนั้นผมลืมบ่วงไว้หม้องนี้ครับ ห้อยแต่ว่าห้อยหนูมันติดแต่ ติดแล้วมันหลุดไปได้ครับผม สงสัยมันสิตื่นบ่วงแล้วล่ะหูบ่วงหูหยังละ บ่วงผมก็ยังคือเก่าครับผม ไม่มีอะไรซูนเลยนะ มีอะไรเปลี่ยนแปลง เบื้องหลังนี้มันเป็นสไล หลังนี้ก็คือเก่าครับผม ครับผมบัดนี้เฮาก็สิกลับแล้วครับ บ่วงก็ใส่ประมาณสิบกว่าหลังนี่แหละครับ กับใส่งามๆหนึ่งตัวครับผม หนูเทาตัวหนึ่งครับ แต่ว่ากับเหล็กเฮามื้อนี้ บ่ได้ผลปานใดครับผมเอ่อเดี๋ยวผมไปลองจุดใหม่ใส่เบิ่ง เพื่อแถวนี้หนูมันบ่ค่อยหลายครับ ครับ อ่ะ มื้อนี้ก็สิกราบลากันไปส่ำนี้แหละครับ กลับบ้านแล้ว กับหนูเทาหนึ่งตัว ไซส์สวยๆครับผม วันนี้ก็ส่ำนี้แหละครับผมลาไปกับหนูหนึ่งตัว สวัสดีครับ ถ้าผู้ใดเบิ่งแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำแน่เด้อครับ